สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องสาระเรื่องดนตรีนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็ในสถานการณ์ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับก็ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาแบบปกติที่ไม่ปกติก็มีหน้ากากพลาสติกไม่ใช่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้านะฮะหน้ากากผ้าพูดผิดนะเป็นหน้ากากผ้าเป็นแบบนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวโชว์ให้ดูกันนี่แบบนี้นะครับผมกล้องอาจจะตรงหรือไม่ตรงต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายแบบคนตาบอดเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าโอเคเมื่อท่านเห็นแล้วก็นะเวลาจะออกไปไหนก็อย่าลืมนะฮะสวมใส่หน้ากากแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์นะจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ได้นะครับในตอนนี้เขามีกฎหมายมีข้อกำหนดออกมาแล้วนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ท่านออกจากเคหสถานท่านจะต้องสวมใส่หน้ากากพลาสติกหน้ากากผ้านะหน้ากากหน้ากากพลาสติกไม่มีเนาะมีแต่หน้ากากผ้ากับหน้ากากอนามัยนะฮะหน้ากาก เอ็ม เก้าสิบห้า อะไรเงี้ยเนาะนะครับถ้าหากว่าตอนที่ท่านออกจากเคหสถานเนี่ยท่านต้องสวมใส่หน้ากากนะถ้าไม่สวมใส่ก็ต้องโดนปรับนะฮะตั้งแต่ หกพัน บาทไปจนถึง สองหมื่น บาทนะครับโอเควันนี้เนื้อหาที่เราจะมาพูดคุยกันก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับดนตรีปนกับเรื่องของวิทยาศาสตร์นะผมก็จะขอพูดถึงเรื่องของการวัดระดับค่าของเสียงนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับดนตรีนะครับผมก็จะนำแขนงวิทยาศาสตร์มาเชื่อมโยงกับดนตรีถามว่าเชื่อมโยงเชื่อมโยงกับดนตรีอย่างไรนะพูดถึงการวัดระดับค่าของเสียงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีเสียงจากธรรมชาติเสียงจากที่เราพูดหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับมันจะต้องมีหลักการคำนวณซึ่งผมเองก็อาจจะไม่เก่งทางด้านนี้นะฮะก็ต้องขออภัยเนาะแต่ว่าจากการที่ผมได้ศึกษาข้อมูลมานะครับผมการที่เราจะวัดค่าของเสียงนะครับอ่าอย่างเช่นเป็นเครื่องเสียงหรือว่าจะเป็นเสียงเพลงที่เราเปิดเป็นเสียงดนตรีนะครับถามว่าถ้าเราใช้หูของเราฟังแล้วก็ใช้หูของเราในการบ่งบอกค่าตัวเลขเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะวัดค่าปริมาณของเสียงเนี่ยนะมันจะต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์นะครับที่เขาเรียกว่าเป็น เครื่องตรวจจับพลังงานคลื่นเสียงนะครับ ก็ มันก็คงจะไม่แตกต่างอะไรกับ เครื่องตรวจจับพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะฮะ ซึ่งเครื่องพลังงานเครื่องผมจะขอเรียกว่า เครื่องตรวจจับคลื่นเสียงก็แล้วกันเนาะสั้นๆเนาะ เครื่องตรวจจับคลื่นเสียงเนี่ย มันก็อาจจะบ่งบอกถึง ค่าปริมาณของเสียงนะฮะว่า ดังเท่าไหร่กี่เดซิเบล กี่โอห์มมีความต้านทานเท่าไหร่ ในเสียงที่ออกมาดังเกินไปไหม มีเซนซิทีฟอะไรยังไงนะครับผม ก็อาจจะบอกค่าเหล่านี้นะครับ อ่าอย่างเช่นเสียงเปียโนนะฮะผมจะลองสมมติดู นะครับ อันนี้ต้องบอกกันว่าผมไม่ได้มีอุปกรณ์มาช่วยนะผมใช้ในการ ฟังนะครับ ถ้า ระดับค่าความดัง ที่ผมคิดว่านะครับ ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรืออาจจะมากกว่านั้น แต่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าผมไม่อาจที่จะยืนยันคำตอบได้ชัดเจน นะครับ แต่ถ้าเป็นดังสุดเลยนะฮะเสียงดัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย ถามว่าถึงไหม อาจจะถึงนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะยืนยันยืนยันคำตอบไปว่าที่ผมสื่อออกไปนั้นเนี่ยกี่เดซิเบลกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ พูดถึง วิทยาศาสตร์นะฮะ อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเสียงดนตรี อาจจะเป็นเสียงจากที่เราพูดนะครับเสียง จากธรรมชาติเสียงจากอะไรก็ตามแต่นะครับมันก็สามารถที่จะวัดได้ตรงนั้น เนาะแต่ว่า ทางนี้ทางนั้นเนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร คนที่เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของการสังเคราะห์เสียงมาโดยตรงนะครับผม ก็อาจจะรู้ลึกถึงเรื่องพวกนี้ด้วย เนาะ ครับโอเคก็คลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับก็อาจจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยหากข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยและถ้าหากว่าผมพูดเร็วเกินไปพูดผิดพลาดประการใดอย่างไร ก็ขออภัยเช่นเดียวกันถ้าหากว่า ท่านใดที่รับชมแล้วมีข้อมูลที่แตกต่างกับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาเขียนคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะครับผมแล้วก็ ก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนี้ไปก็ขอฝากเพจสาระ เรื่องดนตรีไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับดนตรี ให้ทุกท่านได้ รับ ชมให้ทุกท่านได้อ่านกัน นะครับและถ้าหากว่าท่านเห็น ว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์และเป็นประโยชน์กับ เพื่อนของท่านหรือว่าเป็นประโยชน์กับสาธารณะ ก็ขอฝากแชร์ต่อฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดระฆัง เฮ้ยไม่ใช่กดกระดิ่งเนาะ อ่าก็ขอฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ผมก็พยายามที่จะมาอัปเดต เรื่องราวใหม่ๆให้ทุกท่านได้ติดตามแล้วก็ เสียการเรียนเปียโนพื้นฐานก็ยังทำอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวจะ มีบทที่หนึ่งบทที่สองตามมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของ Power Buy นะครับ จริงๆก็จัดมาตั้งแต่วันที่สี่ เนาะยี่สิบสี่จนถึงวันที่สอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับก็ เป็นกิจกรรมอีเวนต์ออนไลน์ที่มีชื่อว่า Power Buy Mega Sale Season สองนะครับผมก็จะ มีการร่วมลุ้นร่วมลุ้นกิจกรรมแจกของรางวัลไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำเป็นลำโพงเป็น หลายอย่างนะครับผมเป็นทองคำเป็น อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะแล้วก็มี มีโปรโมชั่น ที่ให้ท่านได้ไป กรอกโค้ดสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ Power Buy นะครับกิจกรรมนี้สามารถที่จะติดตามได้ทางแฟนเพจ Power Buy Thailand และช่อง YouTube Power Buy ที วี ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นจนถึง สองทุ่ม นะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้อง จบลงกันไว้แต่เพียงเท่านี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับและเราพบกันใหม่ใน คลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ